ไม่ได้ไต่โดนนะครับนี่ ไต่แป๊บเดียว ได้เป็นโลสองโลแล้ว นะครับ ปูหลายหลายเดี๋ยวผมสิซักไม้ไว้นี่นะครับ ถ้าตัวใดมันตื่นเฮามันก็แล่นลงหู นะครับ จังตัวนั้นแล่นลงหูแล้ว เฮาสิซักรัดมันนะครับ จึก ซักรัดไว้แล้ว ก็ยีบเอานั่นนะครับ ปู ตอนนี้เขาก็กำลังงามนะครับเกิดเฮาเหยียบได้ตั้งแต่ร่องน้ำนะครับร่องขอบตีนกันแท้นี่ เมื่อกี้ผมก็ไต่ไปหันนะครับกลับมา ไปประมาณร้อยเมตรนะครับแล้วก็กลับมาเขาคูมาตั้งไว้นะครับ ก็เลยสิเล่มให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่าไต่ปูนะมัน อ่านจังใดนะครับอันนี้มา เล่มขี่เก้านะครับนี่ มาสิย่างไปเบิ่งไฟมองๆอยู่นะครับไฟผู้ใดไต่มองๆอยู่เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งเพิ่นเพิ่นหมานบ่นะครับ เอา เล่มกะคุ เดี๋ยวคู่ถังก่อนนะครับ คู่ถังแล้วไม่ก็สิไว้นี่เพราะว่าบ่มีมือถือ กล้องนะครับ นะครับไฟมองๆอยู่นะเดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งเพิ่น ย่างไปก็เห็นอีปูนะครับ อีปูสองตัวเลยตัวหนึ่งอยู่ข้างบักหอยนะ ตัวหนึ่งอยู่นี่ นะครับ ลงไปหยิบ ควับเอาเลยนี่ตัวหนึ่งนะครับ ได้สองตัวนะครับ ใส่ถัง ปูหลายนะครับช่วง อันนี้ ของเก่าเจ้าของนะครับ ไต่หมองเก่าเจ้าของนี่ก็ตัวหนึ่งนะครับ นี่ก็ตัวหนึ่ง เขียดจะหน้ากับลาย นะครับ ไต่มาคล้องเก่านะครับ ไม่ อย่างเร็วๆเนี่ยจักหน่อยนะครับเพราะว่าของเก่าเจ้าของ นี่ก็ตัวหนึ่งนะครับ ตัวค่อนข้างปิ้งๆจักหน่อย ครับ ครับ ปูหลายหลายมารอบแรกบางหันจับเอาจับเอาที่แรกว่าจะไต่แป๊บเดียวนะครับว่า <laughs> ได้พ่อปนแล้วก็จะเมียบ้านพอดีเห็นมันหลาย ก็เลยจับต่อยานมันได้ลาบอยู่นะครับนี่ตัวหนึ่งนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ น้ำเพิ่นเอาน้ำลงหน้าปังนะครับ เอาน้ำลงหน้าปังแล้วปูมันก็ออกจากรูนะครับ นี่คือ อีกตัวหนึ่งครับสองตัวครับ สองตัวสองตัว ตัวปิ้งปิ้ง นี่ครับ สองตัวเลย โอ้หมันครับหมื่นโอ้ทั้งพี่อีกตัวหนึ่งครับ นี่ขนาดตั้งเก่ามากเมื่อกี้ได้นี่ ตัวปลาใหญ่ปานไหนนะครับตัวนี้ น้อยๆ โอ้ยตัวใหญ่ๆนะครับ เนี่ยลื่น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 กึบ นะครับกับประมาณนี้นะครับไตปู จะมาตะโดนละเต ตัวนึงตัว นี่อีกตัวนึงนะครับ ผมเห็นเจ้าอยู่ผมคงบ่รู้ว่าเจ้า นี่ก็อีกสองตัวนะครับ สองตัวสองตัว ได้ถังหนึ่งแล้ว <laughs> ป้าเจ้าเข้าบ้านละเตหรือจังได ใส่ถังเจ้า อ่า โอ้ยเข่าลู่ซ้ำ โอ้นี่ออกมาคือเก่า โอ้ตัวน้อยๆหลายพดยัวเยียยัวเยียเลยนี่ตัวหนึ่ง
เห็นว่านั่นน่ะ
อึ๊บ
กูว่าอันหาจับองค์ที่ได้ขึ้นกูแท่งเอาอย่างเดียว
ใส่ อ๋อ ผมผมว่างไม้ไว้ผมผมถือโทรศัพท์อยู่ผมเลยบ่ได้เอาไม้มานำ ใส่คูทูถังเจ้า
นั่น ถุงเขียว
ถุงเขียว ไปเบิ่งถุงเขียวกันนะครับ ถุงเขียวผีไส้นะครับอายแล้วก็มาไต่ตำกัน โอ้พี่นะครับของเพิ่น เอลี่เลยเพิ่นไต่ขายโดยเฉพาะนะครับ ไต่ขายของผมก็สิกลับเข้าบ้านแล้วล่ะ เดี๋ยวแม่น้องนัดปิดบ้านก่อน ผมก็สิกลับเด้บัดนี้ ฮะ อ๋อ <coughs> ตอนผมย่างลงมาใหม่ๆเจ้าเห็นผมบ่สั่น
บ่แล้ว
เอ้า ลงมาบ้องใดๆนี่เจ้าก็ไต่อยู่รอดๆนี่
โอ้อยู่แล้วนั่นน่ะ
เออนี่ล่ะลงมาปากทางก็ไต่แต่พวกนี้มาฮอดนี่ ฮอดบ่ฮอดคันนี้ซ้ำเด้บางหัน
แต่ว่าพร้อมกันตัวกับกูซะ
นี่ย่างลงมานี่ ให้อ้ายเพิ่นไต่อยู่หันนะครับเจ้าของก็สิกลับบ้านพอแล้วนะครับบอกน้องโดนัทว่าไปแป๊บเดียวนะครับ ไปแป๊บเดียวก็สิครับนั่นนะครับรถจอดอยู่หลักเสาไฟนั่นล่ะ ห่างออกไปประมาณร้อยเมตรนะครับ ไต่กลับไปนี่ก็จะมีอีกเลยครับ พอโตออกโตบ่ออกโตออกโตบ่ออกพูดโตบักใหญ่เลย อือกึบเอาหลุดมือแล้ว ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อที่ติดตามรับชมมา โดยตลอดนะครับ มีปูบ่ไต่กลับไปนี่ก็จะมีอีกนะครับ มีอีกคือเก่านะครับไต่วนไปวนมานะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเฮาสิหาดีหรือ บ่หาดีนะครับ นี่นะครับไม้ผม ได้ไม้นั่นอยู่เลาะๆไม้ก็มีอีก นะครับ อึ๊บโอ้เลียนเร็ว นะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม